สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่องจับชายชาแนลนะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยววัดวัดหนึ่ง จะเป็นวัดใดนั้น ติดตามผมกันมาได้เลยนะครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ วัดศรัทธาราม ประวัติความเป็นมา วัดศรีศรัทธาราม ตั้งอยู่ริมแม่น้ำยม ทางทิศตะวันออก ตรงข้ามกับวัดกำแพงดิน ณ หมู่บ้านคลองพันจอ เลขที่ 16 หมู่ 6 ตำบลกำแพงดิน อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตร มีเนื้อที่ 7 ไร่ 2 งาน 16 ตารางวา เดิมชื่อว่าวัดจอบัณฑิต สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2467 จากความศรัทธาของชาวบ้านกำแพงดิน ที่ต้องการให้มีวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจ ในอดีตวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตหาดกรวด อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก แต่เมื่อในปีพุทธศักราช 2481 จังหวัดพิจิตรได้ขยายเขตการปกครอง โดยเพิ่มเป็นอำเภอสามงามขึ้นอีกอำเภอหนึ่ง วัดศรัทธารามจึงตั้งอยู่ในเขตอำเภอสามงาม นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช 2502 พระอาจารย์เนียมเป็นเจ้าอาวาสวัดได้มีการเปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดศรีศรัทธาราม และเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อปีพุทธศักราช 2504 ประชาชนในหมู่บ้านได้พร้อมใจกันสร้างอุโบสถขึ้น โดยขอพระราชทานวิสุงคมารามสีมา และได้จัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตในปีถัดมา และได้ย้ายเสนาสนะมาหลายหน เพราะเกิดอุทกภัยธรรมชาติ คืออุทกภัยทำให้กุฏเสียหาย เนื่องจากตั้งอยู่ริมแม่น้ำเกินไป ปัจจุบันได้ย้ายเสนาสนะเกือบทั้งหมด เช่นศาลาการเปรียญและกุฏ เหลือไว้เพียงอุโบสถและเมรุ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มี3องค์ องค์แรกได้แก่ หลวงพ่อดำ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขนาดหน้าตักกว้าง 62 นิ้ว สูง 90 นิ้ว เป็นพระประธานในอุโบสถทั่วทั้งองค์เป็นสีดำ จึงได้นามว่าหลวงพ่อดำ 2. หลวงพ่อบุญลือ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดหน้าตัก 22 นิ้วครึ่ง สูง 33 นิ้วครึ่ง สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ไม่ทราบประวัติความเป็นมา โดยในปีพุทธศักราช 2490 มีผู้อัญเชิญมาจากวัดโคกสกุฏ อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก และได้สถิตอยู่คู่วัดตลอดมา เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้าน เชื่อกันว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องฟ้าฝน เมื่อชาวบ้านจะจัดงานอะไร มักจะมาบนหลวงพ่อไม่ให้ฝนตก และประชาชนมาบูชาและนับถือเป็นกันจำนวนมาก หลวงพ่อบุญมี เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดหน้าตัก 25 นิ้ว สูง 39 นิ้ว โดยมีตามียายอยู่ ได้สร้างถวายในปีพุทธศักราช 2496 โบสถ์จระเข้ วัดศรีศรัทธาราม จังหวัดพิจิตร เป็นโบสถ์หลังขนาดใหญ่ โดยทาสีขาวทั่วทั้งหลัง และเมื่อเดินขึ้นบันไดก็จะพบว่าบริเวณทางขึ้นโบสถ์มีรูปปั้นจระเข้ขนาดใหญ่ นอนขนาบข้างบันได2ตัว ส่วนราวบันไดทั้งสองข้าง จะมีรูปปั้นจระเข้กำลังกลืนกินกินรีอยู่อีก4ตัว นอกจากนี้ที่ราวบันไดทางขึ้นเข้าในโบสถ์จะมีจระเข้กำลังกลืนกินกินรีอยู่อีก6ตัว โดยที่ระหว่างบันไดทางเข้าโบสถ์จะมีรูปปั้นจระเข้นอนอ้าปากอยู่อีก2ตัว โดยหางชี้ฟ้าขึ้นไปบนเสาหลังคาโบสถ์ ส่วนที่บริเวณด้านหลังโบสถ์จะมีรูปปั้นจระเข้นอนหงายอ้าปากหางชี้ฟ้าอีกจำนวนหนึ่ง เมื่อนับรวมจระเข้ทั้งหมดพบว่าจะมีจำนวน 22 ตัว ซึ่งรูปปั้นจระเข้นอกจากจะดูแปลกตาแล้วยังเป็นความสวยงามอย่างธรรมชาติอีกด้วย ภายในโบสถ์มีหลวงพ่อดำเป็นพระประธาน ภาพวาดฝาผนังในโบสถ์จระเข้หรืออุโบสถสีขาว ที่มีภาพวาดลวดลายลงสีสวยงาม เป็นภาพที่เล่าเรื่องราวในวรรณคดีเรื่องไก่ทองกับชาละวัน ที่เป็นตำนานของจังหวัดพิจิตร ที่ไก่ทองชาวเมืองนนทบุรี หมอจระเข้ชื่อดังได้ปราบพญาชาละวันที่คาบตะเภาแก้วกับตะเภาทอง ลูกสาวเจ้าเมืองพิจิตรลงไปในถ้ำ เมื่อไก่ทองปราบจระเข้ชาละวันได้แล้ว ก็ได้นางเลื่อมราวัณ และวิมารา จระเข้สาว เมียพญาชาละวัน มาเป็นเมียอีกด้วย ตามที่ตำนานเล่าขานกันสืบมา แต่ที่สะดุดตานักท่องเที่ยวและชาวบ้านที่พบในภาพวาดฝาผนัง ในโบสถ์นั้นเป็นภาพที่ช่างได้วาดรูปจระเข้สาวหลายอริยบท มีทั้งใส่เสื้อผ้า และโชว์หน้าอก ทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว วิพากษ์วิจารณ์กันว่า แบบนี้นี่เองที่ไกรทองต้องเอาจระเข้มาทำเมีย พระใบฎีกานาที ธีระปัญโย เจ้าอาวาสวัดศรัทธาราม เปิดเผยว่าทางวัดได้พัฒนาและก่อสร้างสถานต่างๆ ภายในวัดให้เป็นที่น่าสนใจ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว พุทธศาสนิกชนให้เข้าวัดฟังธรรม โดยเฉพาะเยาวชนและคนรุ่นใหม่ และจะได้ให้วัดเป็นวัด 4G ทันสมัย โดยก่อสร้างสถานที่ต่างๆ ให้เป็นที่น่าสนใจ เป็นแหล่งท่องเที่ยว และแหล่งการเรียนรู้ได้ อาทิเช่น รอบโบสถ์จระเข้จะมีภาพวาดโดราเอมอน มีเครื่องฝัดข้าวโบราณ เกวียนโบราณ เป็นต้น ส่วนภายในโบสถ์ก็จะมีภาพวาดการเล่าเรื่องราวตำนานชาละวัน ส่วนที่มีภาพวาดจระเข้เพศหญิงนั้น เป็นจินตนาการของช่างที่ทางวัดจ้างมาวาด หากหันหน้าเข้าหาพระประธาน จะพบว่าบริเวณหน้าต่างคู่แรกด้านซ้ายมือ จะมีลายรดน้ำประณีตศิลป์ของไทย บอกเล่าเรื่องราวราศีเกิดตามปีนักษัตริย์ แต่แทนที่ภาพวาดจะเป็นเทวดาขี่หนู กลับกลายเป็นลวดลายเป็นเทวดาที่มิกกี้เมาส์ที่ผ่านการลงรักปิดทองอย่างสวยงาม นอกจากนี้วัดศรีศรัทธาราม ยังเป็นสถานที่จัดงานพิธีแข่งเรือยาวในช่วงเดือนกันยายนของทุกๆปี สร้างความรักสามัคคีในชุมชน และกระทรวงวัฒนธรรมได้กำหนดชุมชนวัดศรีศรัทธาราม เป็นชุมชนคุณธรรมอีกด้วย
เป็นอย่างไรบ้างครับ วันนี้ผมพาเที่ยววัดศรัทธารามนะครับ ถ้าถูกใจท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับ โอกาสหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวใหม่ ถ้าอยากรู้ว่าพาไปเที่ยวที่วัดไหน ก็อย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับ ปีใหม่นี้ขอให้โชคดีทุกคนนะครับผม